สวัสดีครับพบกับช่องPAWARUT Cuber นะครับผมโอเคผมก็กลับเจออีกแล้วผมไม่ได้ลงคลิปใหญ่นานเลยนะครับผมก็วันนี้กลับมาลงแล้วนะผมซึ่งกลับมาลงกับรูบิกตัวท็อปเลยนะครับผมนั่นก็คือ GAN 12 MAGLEV นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยนะผมคลิปนี้ก็อาจจะนานนิดนึงนะผมเพราะว่าผมจะรีวิวอย่างละเอียดนะผมซึ่งรูบิกลูกนี้เนี่ยจะเป็นแบบไหนก็ไปรับชมกันเลยครับไป ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่ตัวกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ผมบอกเลยว่าสีสวยสดงดงามมากผมเป็นแบบรุ้งๆน้ำเงินน้ำเงินนะผมตรงนี้ก็จะมีรอยนะครับผมจากการขนส่งนะครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องกันเลย เนี่ยผมเปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับการ์ดนะครับผมที่เขาไว้สะสมกันนะครับผม เนี่ยผม ตรงนี้เขียนว่า I am GAN 12นะครับผมก็เอาไว้สะสมกันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการ์ด ที่แกนให้มาปกตินะครับผม แล้วก็จะเจอกับตัวรูบิกของเรานะครับผมนี่บอกเลยว่ากล่องเทมากเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกที และนี่ก็เป็นกล่องอ c เซสซอรี่นะครับผมเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผม นี่ผมข้างในก็จะมีถุงผ้านะครับผมถุงผ้าที่ให้มาตามปกติเลยนะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือนะครับผม คู่มือของ GAN 12นะครับผมอันนี้ต้องอ่านอย่างละเอียดเลยนะครับผมนี่ถ้าจะ ปรับแต่งอะไรยังไงทำไม่เป็นเนี่ยก็อ่านคู่มือนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโบชัวของ GAN 12ของแกนปกติทั่วไปนะครับผมก็นี่นะครับผมแล้วก็จะมีอุปกรณ์การปรับยันด้วยนะผมแต่ผมลืมใส่วันนี้ผมขออนุญาตไปเอาก่อนนะครับผม นี่นะผมนี่ก็เป็นตัวอุปกรณ์การปรับแต่งนะผมนี่นะผมก็จะเป็นแบบนี้ผมโอเคผมแกะผิดด้านนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะผมในช่วงการปรับแต่งนะผมว่ามันคืออะไรผมขอเคลียร์ออกหมดก่อน โอเคผมเรามาดูที่ตัวรูบิกนะผมซึ่งตัวกล่องเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีมากครับผมหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละนะครับผมมารีวิวช้ากว่าคนอื่นนะผมเนี่ยผมก็กดปุ่มเข้าไปแล้วมันจะเปิดแบบนี้ครับ นี่ครับผมเราเปิดได้สุดยอดมากนะครับผม โอเคเรามาดูตัวรูบิกกันเลยนี่ครับผมเป็นผิว UV coated นะครับผมผิวก็จะเงาแบบพิเศษนะผู้ชม เงามากนะครับผม โอเคเรามาเริ่มเข้าการรีวิวเลยผมเราดูเรื่องของดีไซน์กันก่อนนะครับผมดีไซน์นะผมลูกนี้ผมเป็นผิว UV นะผมมันจะเงาวิ้งวับนะครับผมมันจะเงาระยิบระยับเงาวิ้งวับทำให้เราจับถนัดมือนะครับผม ต่อไปนะครับผมน้ำหนักเนี่ยของลูกนี้อยู่ที่66กรัมนะผมบอกเลยว่า สุดยอดเบานะผมเป็นรูบิกที่เบาที่สุดที่ผมเคยมีอยู่แล้วนะครับผมเบามากๆนะครับผมส่วนขนาดนี้ก็ตามมาตรฐานเลยครับผม56คูณ56มิลลิเมตรนะครับผม บอกเลยว่าโคตรสุดยอดดีและเบามากนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของ cutting corner นะครับผมเดี๋ยวโอเคผมเดี๋ยวเรามาลอง cutting กันดูนะครับ15องศา มันจะได้ที่ 45 องศาพอดีนะครับผม ก็สบายครับ คัดได้ดีเลยที่ 45 องศาครับผม ต่อไป reverse ครับ โอ้ reverse จะมีติดตรงเส้นตรงนะผม มันจะไม่ได้เส้นตรงนะ เนี่ยมันจะติด มันจะได้แค่ตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่า ไม่ได้แย่นะครับผม เพราะว่าลูกนี้เนี่ยทำมาได้ดีมากเลยผมในเรื่องของแม่เหล็กนะผม งั้นเราไปเข้าสู่เรื่องของแม่เหล็กกันเลยนะครับผม โอเคครับผมมาดูเรื่องของแม่เหล็กกันเลยครับผม ซึ่งแม่เหล็กเจ้าตัวนี้เนี่ยบอกกันเลยว่ามีระบบ auto aligning นะครับผมก็คือการดูดกลับของแม่เหล็กนั่นเองเนี่ยผม นี่นะผมมันจะดูดกลับแบบนี้นะผมซึ่งของผมตอนนี้ยังดูดไม่ค่อยแรงนะผมเพราะว่าผมปรับtension ไว้ที่ระดับ3ครับผม ซึ่ง tension เนี่ยคือการปรับระยะห่างของ maglev ครับผม ถ้าเราปรับห่าง คือถ้าเราปรับระดับเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ auto aligning ก็จะลดลงนะผม แต่ถ้าเราปรับไว้อยู่ระดับที่1เนี่ย บอกเลย auto aligning คือถึงนี่แล้วผม มันจะดีดกลับเยอะมากผม ตอนนี้ผมปรับไว้ที่ระดับ3ผมเลยดูไม่ค่อยเยอะนะครับผม นี่นะผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยี MagLev ผม เทคโนโลยี MagLev คือการใช้ แม่เหล็กนะผม2อันหันขั้วเดียวกัน นะครับผมทำให้เกิดช่องว่างนะครับผมทำให้ลดแรงเสียดทานของรูบิกลงทำให้รูบิกเนี่ยบิดได้เร็วขึ้นและออกแรงน้อยขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งรูบิกลูกนี้มีรูบิกแบบทั่วทั้งลูกเลยนะผม ทั้งตัวแกนนะครับผม ทั้งชิ้น edge และชิ้น corner นะครับผม และเพิ่มที่แกนกลางด้วยครับผม นี่ครับผม มีแม่เหล็กที่แกนกลางด้วยนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นแม่เหล็กตรงแกนกลางของเขานะครับผมนี่ นะครับผม และอีกอย่างนึงครับผมซึ่งมีแม่เหล็กแกนกลางใช่แล้วว่าต้องมีแม่เหล็กที่ปลายชิ้น corner ครับ มีครับคุณผู้ชมแต่มันแท่งยาวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยคุณผู้ชม คือมันยาวปี๊ดโด่งออกมามากเลยนะคุณผู้ชม คือมันน่าจะทำ มันน่าจะปรับให้แรงได้นะครับ น่าจะทำให้การดูดเนี่ยเพิ่มความแรงขึ้นนะครับผมเกิดการ auto aligning ขึ้นนั่นเองนะครับผม และแม่เหล็กก็สามารถปรับได้คุณผู้ชมที่ ชิ้น corner นะผมตรงนี้นะครับผม นี่นะผมจะซูมให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมมันก็จะมีที่ปรับแม่เหล็กตรงนี้นะครับผมก็จะปรับได้ประมาณ3ระดับนะครับผม มันจะมีตัวบวกและตัวลบอยู่ตรงนี้นะผมเห็นไหมนะครับผมซึ่งเราก็ต้องใช้เครื่องมือที่เขาให้มานะผมนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับผม นี่ผมเราต้องใช้เครื่องมือที่เขาให้มานะครับผม ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้ใช้ได้หมดทุกอย่างผมทั้งปรับความแน่นรวมปรับระยะห่างของ maglev และปรับแม่เหล็กนะครับผมคือปรับได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมขอเก็บที่เหลือก่อนคือแม่เหล็กมันแรงมากนะ โอเคนี่นะครับผม ซึ่งเห็นตรงนี้ไหมครับโอเคผม เนี่ยผม อะไรผม เนี่ยผมตรงปลายของไอ้แง่งเนี่ยมันจะมี จุดออกมาอย่างเงี้ยผมซึ่งจุดเนี้ยก็คือที่ ไว้ปรับแม่เหล็กนะครับผมซึ่งก่อนจะปรับเนี่ยตัวนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นหลวมๆตรงนี้ใช่ไหมครับให้เราทำการดึงมันออกมา มันจะดังแป๊กเลยครับผมแล้วมันก็จะแข็งแรงนะครับผม เนี่ยวิธีการปรับแม่เหล็กนะครับผม ก็คือเราใช้จุดเนี่ย ที่ลงไปนะผม เนี่ยผมที่ลงไปตรงนี้นะครับผม แบบนี้นะครับผมแล้วก็ปรับเลยครับ นี่ครับผมปรับง่ายมากนะผม ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับผม คือปรับได้ง่ายมากๆนะครับผม นี่นะผมก็ปรับได้ดีนะผมอยากได้รูบิกเบาหรือรูบิกแรงหรือว่าพอดีพอดีก็ปรับได้เลยนะครับผม โอเค และยังไม่หมดแค่นั้นครับซึ่งแม่เหล็กยังปรับได้อีกนะผมก็คือ ปลายชิ้น corner ครับผู้ชม ตรงนี้ก็ยังสามารถปรับได้ผมก็คือเขาจะมีแม่เหล็กแถมมาให้นะผมเนี่ยผมในนี้ซึ่งบอกเลยว่าแม่เหล็กแรงมากนะผม เนี่ยผมซึ่งตอนนี้ผมได้เปลี่ยนแม่เหล็กนะผมที่จริงเขาจะให้ในกล่องนี้มานะผมเขาจะใส่อันนี้มาแต่ผมเปลี่ยน มาเป็นอันนี้ผมซึ่งมันสังเกตว่าตรงนี้นะผมมันจะเป็น สามเหลี่ยมนะผมส่วนตรงนี้จะเป็นหกเหลี่ยมนะครับผม นี่ผมตรงนี้นะผมจะเป็นหกเหลี่ยมผมส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นสามเหลี่ยม ซึ่งหกเหลี่ยมนะผมแม่เหล็กจะแรงกว่าสามเหลี่ยมนะผม แม่เหล็กจะแรงกว่านะผม ก็คือ อันที่เขาให้มาตั้งแต่แรกเนี่ยจะเบากว่านะผมก็คืออันนี้นะผมซึ่งผมได้เปลี่ยนมาเป็นหกเหลี่ยมมันก็จะทำให้แม่เหล็กแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคผมต่อไปเรามาดูเรื่องของการปรับแต่งกันนะครับผมโอเคผมเนาะ เราทำการแกะแกนกลางมันออกมานะครับ นี่ผมแกนกลางจะเป็นแบบนี้ผมจะซูมให้ดูแบบเห็นชัดๆเต็มตากันไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม ก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับผมซึ่งการปรับนะครับผมเราต้องใช้ไอ้นี่ครับผม ไอ้สามขาเนี่ยเหมือนเดิมนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมซึ่งการปรับนะผมมันจะปรับได้2แบบนะผมคือปรับ ความแน่นหลวมนะครับผมแล้วก็คือการปรับระยะห่างของ maglev นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการปรับความแน่นหลวมกันก่อนนะครับผม แล้วผมการปรับความแน่นหลวมนะผมเราต้องใช้ไอ้ด้านนี้นะครับผมด้านที่เป็นแปดเหลี่ยมนะผมมันจะมีแปดเหลี่ยมนะครับผม ให้เราเอาด้านแปดเหลี่ยมเนี่ยจิ้มลงไปนะผมที่กลมๆตรงนี้เลยผมซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยตัวบ่งบอกนะผมว่าอยู่ระดับไหนก็คือไอ้จุดตรงนี้ครับ เนี่ยผมจุดตรงนี้นะผมมันจะเป็นจุด3จุดอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ทำการเอาแปดเหลี่ยมเนี่ยจิ้มลงไปเลยครับผม นี่ผมจิ้มลงไปแบบนี้ผมแล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกาครับผมหมุนเบาๆนะชมอย่าหมุนแรงครับผมไม่งั้นมันไปปึ๊บๆแน่เพราะมันปรับง่ายมากนะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเราทำการหมุนแล้ว เนี่ยผมก็หมุนไปแล้วผมซึ่งระดับที่6มาระดับที่1เนี่ย จะ ดังแป้งมากมากกว่าระดับอื่นนะผมระดับอื่นจะไม่ค่อยมีเสียงนะครับผมเนี่ยผมก็ปัดไปเลยนะ อันนี้ของผมอยู่ที่ระดับ ที่3 4นะครับผม3ระดับที่4นะครับผมก็หมุนไปแล้ว นี่ผมหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะผมตอนนี้เนี่ยก็อยู่ระดับที่5แล้วนะผม ก็หมุนไปเรื่อยผมว่าเราจะอยากได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับผม ก็ คือ ซึ่งมันจะมามี6หมายเลขนะชมมันจะมี1ถึง6นะครับผมซึ่งระดับที่1เนี่ยจะแน่นที่สุดนะผู้ชมและระดับที่6เนี่ยจะหลวมมากที่สุดนะผู้ชม นี่ก็เป็นคือการปรับความแน่นหลวมนะครับผม ต่อไปผู้ชมก็คือการปรับระยะห่างของ MagLev นั่นเองนะครับผม ด้านในเนี่ยมันจะมีที่รองรับไอ้3ขานี้อยู่เราต้องใช้ไอ้3ขาเนี่ยมันจะมีที่รองรับอยู่นะครับผม มันจะมีที่รองรับอยู่นะผมนี่นะครับผมมันจะมีที่ไอ้หลุมๆตรงนี้ก็คือรูบิกหาย ให้ผมกลับมาแล้วนะผมโอเคเรามาต่อเลยผมตรงนี้ผมมันจะมีร่องเสียบ3ขาไว้ผมซึ่งไอการปรับ maglev เนี่ยมันจะปรับได้5ระดับนะครับผมมันจะปรับได้5ระดับและมัน ข้อเสียคือมันจะไม่มีระดับบอกนะผม ซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยที่เราจะรู้ระดับได้เนี่ยคือเราต้องปรับไปให้ได้ยินเสียงแก๊กที่ดังที่สุดอะเสียงแก๊กที่ดังที่สุดคือระดับ5หล่นมาถึงระดับที่1นะผมเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูนะครับผม ไม่ต้องกดนะครับผมถ้า ต้องหมุนเบาๆนะครับผมเนี่ยผมค่อยๆหมุนนะ เนี่ยผมมันจะมีแป๊กๆนะครับ หมุนไป นี่เนี่ยผมก็มาหล่นที่ระดับที่1แล้วมันจะดังมากๆนะครับผม เนี่ยผมก็ปรับไปเลยผมว่าอยากจะได้ระดับที่เท่าไหร่นะครับผมเนี่ยผมถ้าเราปรับ maglev อยู่ที่ระดับน้อยๆเนี่ยก็คือมันจะมี auto aligning เยอะเห็นไหมพี่ชม เนี่ย auto aligning มันจะเยอะมากนะครับผม นะผมซึ่งระดับที่5นะผมจะแน่นที่สุดนะผมระดับที่1เนี่ยจะหลวมที่สุดนะผมซึ่งผมก็จะปรับไว้ที่ระดับที่3นะครับผม นี่อย่างนี้นะครับผมนี่คือการปรับนะครับผมของ การปรับความแน่นหลวมและการปรับของ maglev นะครับผม เนี่ยผมนี่ก็เป็นการปรับนะผมซึ่งการปรับเนี่ยก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะผมซึ่งปรับได้เยอะมากผมทั้งแม่เหล็กทั้งชิ้นคอทั้ง ปรับความแน่นรวมปรับทั้ง maglev ครับผมซึ่งปรับเยอะมากๆและค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงผมซึ่งเขาทำมาแบบนี้เพราะว่าทำให้ custom รูบิกได้แบบตามใจชอบเลยนะครับผมถือว่าดีโคตรเลยนะครับผม ต่อไปนะผมเรามาดูเรื่องของการ speed กันนะครับผมซึ่งบอกเลยว่า speed ลูกนี้คือแบบว้าวไทยแลนด์มากครับผมเดี๋ยวผมจะลอง speed ให้ดูกันเลยนะครับผมเริ่ม นี่นะผมก็เป็นการ speed ของเจ้าลูกนี้นะผมบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผม โอเคผมนี่ก็เป็นการ speed ผมบอกเลยว่าลื่นมากๆผมบิดได้ค่อนข้างที่จะ flow เลยนะครับผม คือมันบิดแบบ flow มาและไม่มีการติดขัดหรือ lock up อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผม และที่สำคัญคือคุมง่ายนะครับผมมีความ stable มากๆนะครับผมซึ่งแบบมั่นคงอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็ออกแรงน้อยมากๆผมเพราะว่าลูกนี้ใช้ระบบ maglev ทำให้ออกแรงน้อยและลื่นมากๆนะครับผม นี่ครับผมนี่ก็เป็นการ speed ของเจ้า GAN 12 MagLev ลูกนี้นะครับผม โอเคผมนี่ก็เป็นการรีวิว GAN 12 MagLev ทั้งหมดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การซื้อสินค้าไว้ใต้คลิปนะครับผมใครสนใจก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมบอกเลยว่า ถูกโคตรนะครับผม โอเคครับผมนี่ก็เป็นการรีวิวเจ้า GAN 12ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามให้ช่อง PAWARUT Cuber ด้วยนะผมก็ได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วนะผมPAWARUT เนี่ยก็คือชื่อจริงของผมนะผมส่วนชื่อเล่นของผมก็ชื่อว่าลูกปืนนะครับผมโอเคครับผมเราไปเจอกันกับคลิปใหม่เลยนะผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ใครอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับรูบิกอีกก็บอกมาได้เลยครับผม คอมเมนต์มา